ค่ะ มาเบิ่ง
เนาะ
เอาลำไย
ก็อยู่ในย่องๆนี่ละ
เออ
ยังไม่มาร้อยเดียว
นี่ คนจริงเนาะแม่
อยู่ในย่องย่อง
เริ่มแต่ร้านแรกเห็ด
ค่ะ
เออ
เอาเลย
ป๊าดอันนี้ขายจั่งใดจ้ะน่ะ
กี่ ถาดละสองร้อยจ้ะ
โอ
กี่หน่อยมัน
้
อันนี้อันละร้อยค่ะ
อืม
อันนี้อันละร้อยกี่ใหญ่มันจ้ะ
อือ
รอรอเลยนะ
สาม บ่ได้
ย่างไปเรื่อยๆย่างไปเรื่อยๆ
จิปมก็มี
เลย
โฟนจิปม
ร้อยเดียวร้อยเดียวร้อยเดียวลูกหลานหลานหลาน
อัน เนี่ย
อืม
หลาน
อันนั้นแม่นั่นนั่น
เฮ็ดออกไหมลูกเฮ็ดเฮ็ด
ไข่
ใหญ่ๆเลย
นั่นแม่นั่นแม่
เอิ้นเอิ้นว่าตลาดหยังเกาะค่ะ
ตลาดฮ่มหว้าลูก
อ๋อ ตลาดฮ่มหว้า
จ้า
ค่ะ
โอ้งาม
ฮ่มบ่าหัวหนอง
อ๋อ
เพิ่นเคยมาหัวป่าเพิ่นเลยถามหาหัวป่า
ปี ใจ
จ้าเลยเหลียวหาเกือบแม่นไปต่อฮอดพู้นเลย
หัวมันแห้ง
จ้าบ่เห็น เหลียวเบิ่งแต่ต้นไม้ใหญ่เลยไปบักไกล
คนยังค้างเหรอมันสั่นเลย
ค่ะ
ล่มแล้ว
อ่าเอาน้องไม้
มีฮอดบักหูด อาหน่อไม้ก็มีเด้อจ้าเด้อ
น้องไม้ละสี่สิบบาท
หมาก หมากอิหยังก่อนี่หมากเหมา คนกิน
เมา
ยี่สิบบาท
เป็นบ่ คนมักเหมานะ
เอาไปกินสม
นะ
ยี่สิบบาทค่ะบ่
น้องกินบ่หมากเหมา
ถ้าพูดละรอจ้ะ
ค่อยบ่บ่จ้า
คือดาราจ้ะเนาะ
นี่เด้โฟนเห็ดระโงกอะ
อันน้ำก้นนี่มันหยังก็มา
นี่เฮ็ดละโงกละ
เห็ดระโงกขายจั่งใดค่ะ
อัน
โอ้ยมีแต่คนรอๆงามๆแต่เนาะบัดนี้เนาะ
อันนี้อันนี้ร้อยหนึ่งอันนี้อันละสองร้อยลดได้ร้อยแปดสิบไหม
เออ
ดังแล้วแม่งามกว่างาม
ล่ะ อันนี้ร้อยหนึ่งอยู่นี่นี่ไข่มัน
ซื้อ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 ครับซื้อ
เนี่ยโฟน
แต่เฮ็ดละโงกเหลียง
อืม ค่ะ
มีผักติ้วแถมพร้อม
สองร้อย
มามาเด้อเสียกินแซ่บรสจะไปกินกินได้
มาแต่ใส
แม่นเมื่อมาจากบ้านมาจากมาเที่ยวไปกินน้ำแซ่บ
สำหรับ
ได้ค่ะ
มาแต่ใส
บ่แม่นคนไทยจ้ะ
จังว่ามาจากประเทศใด
คนคนประเทศไหนประเทศ
เอ่อเยอรมัน
โอ
เยอรมัน
ญี่ปุ่น
้
ญี่ปุ่นเลย
อันตัวบ่ว่าเขาไทยกัมพูชา
อ๋อคือว่าไทยได้อยู่
ขอสอนสอน
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ก็ได้แต่เนาะเยอรมัน
กัน เยอรมัน ญี่ปุ่นลูกครึ่งจ้า
ญี่ปุ่นดิ
ลูกครึ่งญี่ปุ่นเยอรมัน
เยอรมันตาคือเฮาเนี่ยอยู่ตัว
คือว่าจ้ะ
ตาคือเฮาเนี่ย
ลูกครึ่งลูกครึ่งญี่ปุ่นคุณยาย
ตาคือเฮาเนี่ย
จ้า มะเขียบ เอาไปกินบ่
ร้อยหนึงมาเนี่ยซื้ออะไรยายเนี่ย
อืม
หัวตะกินหนึ่งจ้ายาย
นั่นเห็นละงู
เอาเฮ็ดกระจานละห้าสิบบาทสามจานร้อยมาเนี่ย
เออเห็ดระโงก เห็ดระโงกเบิ่งเบิ่งว่าสิเอาเห็ดระโงก นี่เด้ไปแกงนี่อันนี้จานละเท่าใดคะ อ๋อ จานละสองร้อยโอ้โฮ จานละสองร้อยนะโฟน
มันงามให้ละโงกแบบมันแซ่บครับแม่นให้ละโงกเหลืองให้ละโงกเหลืองให้ละโงกเหลือง
เห็ดระโงกเหลืองโดยตรง เหลืองโดยตรง
เหลือง เหลืองค่ะ
อืม มัน มันหัวก็ออกนี่แม่นบ่จ้า อันนี้ขาวตัวนี่
มีแกม
เอาบ่ล่ะ
อืมได้ได้ favorite mushroom
อืม
ใช่
แกงบ่วางได้ก่อถามวางได้ก่อ
อืม
โรเบิร์ตถามวางได้ค่ะ
เห็ดที่ชอบ
เห็ดที่ชอบใช่ Yummy yummy
พริกขี้หนู
จ้า
ข้าวโพดพริกขี้หนู
อ๋อเห็ดอิหยังยาย
เห็ดเผือก
เออมันเป็นเห็ดผึ้งดอกอันนั้น
เอาลูกค่ะมันออกบนหลายมือเด้
ค่ะ
ออกมือสองมือมันก็หวาน
อืม เอาไหม เอาใด
เอาแหน
ก็แล้วแต่ฝนตั่ว
แม่เลือกให้แหน่
เอานานาบ่มาติ
บ่มาอยากนอน
ติอันนี้มันมีอั่น
เอาไข่มันก็ได้
ไปมันได้แล้วกีแล้วล่ะมันได้หลาย
จั่งใด
เลือกแล้วเฮ็ดให้แหน่
ไข่เหลืองสองร้อยเดะสิเอาไปแกงพู้นติ
บ่ให้แม่เฮ็ดให้
แกงนี่
เอาไปแกงใส่ไป
จ้า
อันนี้เปลี่ยนเป็นไข่เหลืองได้บ่ค่ะ ขอเป็นเหลืองแทนน่ะ
ผู้นั้นแม่นบ่ล่ะผู้นั้นแม่นบ่ล่ะแม่นเยอรมัน
ผู้นั้นแม่นบ่ผู้นี้ลูกซ้ายแล้วมั้ง
บ่จ้านี่
ไทยแท้จ้า
อันนี้คนไทย
จ้า
อีสานแท้ครับ
อ้าวมาคือกันแต่แต่
อ๋อ
ติดต่อผู้สาวเก่าติดต่อผู้สาวประเทศนอกให้หน่อย
ปากยาก
โอนได้บ่ครับ
พยาบาลนะมาโอน
มา มาโอนผู้ใหญ่บ้าน
เห็ดระโงก
เอาไปล้างกันเขาไปเห็นเขาไปลวกไว้ถ้าแกงกินมื้อใดก็ได้
โอนเลยนะ
จ้า
ลวกลวกเขาไปลวกแบบใส่ตู้เย็น
โอนเลย
โอนนะครับอ๋อ
เอาย่าคือไปยืนอยู่ไกลกว่าหมู่แท้
แป๊บนึงนะ.